ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ ปู่จงนำขบวน ปู่จงลิทึม
กระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ
ทุกคนที่เสียงกูแล้ว test 1 2 3 4เอโยสวัสดีทุกคนกูด้วยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่ผมเอง Ryukung นะฮะคือวันนี้เป็นวันก่อนงานมริยาใช่ไหมผมก็คือตอนนี้ผมกำลังรอรถเมล์เพื่อที่จะไปอ่อนนุชแต่ว่าผมเห็นรถเมล์เห็นไหม นั่นน่ะ รถเมล์นั่นน่ะแม่งเข้าไป3คันแล้ว เหมือนเข้าไปแล้วมันหายสาบสูญน่ะเหมือนรถเมล์เข้าไปแล้วหายสาบสูญน่ะแม่งไม่มีทางออกมาได้จริงจังเนี่ยไม่ออกมาเลย3คันยังไม่ออกมาเลย นี่ผมรอมา10 นาทีแล้วนะเฮ้ยไม่มาเลยสัตว์คือตอนแรกผมอยู่อ่อนนุชแล้วเว้ยแล้วทีนี้คือตอนนี้อิงมาอยู่ตรงบางนาแล้วทีนี้คือตอนแรกผมถามว่ามันลงถูกใช่ไหมมาตรง BTS เอกมัยถูกใช่ไหมแล้วมันบอกว่าน่าจะไอแล้วคือเครื่องหลักกูแบตหมดแล้วคือกูไม่มีเน็ตใช้แล้วกูไม่สามารถที่จะถอนตังออกมาจากโทรศัพท์ได้กูไม่มีบัตร ATM กูมีเงินสดแค่30 บาทตอนนี้จริงๆแล้วตั้งใจว่าเดี๋ยวมาอ่อนนุชแล้วเราจะมากดตังค์200เพื่อที่จะ แบบมีค่าเดินทางอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้คือไอ้แบตกูหมดไอ้เพราะอะไรกูไปถ่าย TikTok ไอ้สัตว์มากูจะเทศนาให้มึงฟังเองมึงจะรู้ว่าริวยีขี้บ่นเป็นยังไงนะ สวัสดีครับเจ้าคนเดียวเหรอครับ
เหี้ยตกใจ
ก็หลังจากที่ได้รับอิงมาแล้วนะครับผมก็พาอิงกลับบ้านมานะซึ่ง footage ก็ไม่ได้ถ่ายครับลืมครับลืมถ่ายฮะ แล้วพอตอนเช้านะครับผมก็ไปที่บ้านแฟนนะครับเพื่อจะไปแต่งหน้านะก็บ้านอยู่ใกล้กันแล้วก็อิงก็มาด้วยนะครับนะส่วนอิงมันก็นั่งว่างๆครับมันก็นั่งให้อาหารแมวไปนะไอ้ห่ากูจ้างมึงมาถ่ายคลิปกูแม่งมาถ่ายคลิปแมวเวนแล้วแม่งล่อไปนาทีเลยนะแม่งล่อไปเกือบ10 นาทีเลยดูมันพอแต่งหน้าแต่งตากันเสร็จนะครับพวกเราก็ออกเดินทางกันนะสิ่งแรกเลยครับที่ผมไปเจอมาที่หน้างานก็คือคนแม่งเยอะแบบเยอะมากอะเยอะแบบเยอะมากๆเลยคือมันเป็นแถวของคนที่รอเข้าห้างกับคนที่รอเข้างานคอสเพย์ซึ่งผมว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะรอเข้างานคอสเพย์นะแต่แบบ แถวแบบยาวจัดๆรถติดจัดๆเลยก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ยูหมีก็โทรมาบอกว่าเนี่ยถึงงานแล้วให้ออกมารับหน่อยผมก็ออกไปรับยูหมีนะครับซึ่งมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
เมื่อข้ามาดิ
มันก็ข้ามมาส
ไม่มาสักทีว่า
ิ โอ้โห
ไอหมีมาแล้วหมีมาแล้ว เฮีย
ใครว่า
ฮะ
ใครว่า
ผมเจมส์ครับ
อ๋อสวัสดีครับเฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
ลิตีครับ
เฮ้ยไม่รู้จักเลย
คุณชื่ออะไรฮะ
ไม่รู้จักแล้วไปแยกย้าย
แล้วอิงมายัง
เป็นตากล้อง
ได้
ถ่ายแต่พี่ริวไม่ติด
เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อ
กล้องไหนก่อนอยากรู้กล้องไหนก่อน
กล้องไหนก็ได้ตอนเนี้ย
โอ้โห
ก็ทิ้งโทรศัพท์ไปยัง โคตรโล่งเลยทิ้งไว้อย่างนี้เลยแจกตังค์แจกตังค์แจกตังค์ครับแจกตังค์ แจกตังค์แจกตังค์ร้อยริวร้อยริวร้อยริว
พันยี่
เฮ้ยพันยีของจริง
พันยี่
สวัสดีครับพันยี
พันยี่
วิ่งไป
กล้องไหนก่อน
กล้องชนกล้องสามกล้องกันตอนเนี้ย
เอ้า แล้วกูคนเดียวไม่ได้ตังค์
ฮะได้
ก็จบแล้ว
ค่าเข้าไง
ฮะ
ค่าเข้างานจ่ายให้
ตังค์หยีอ่ะ
ไปแล้ว
ผมเก็บไว้ผมบอกโอ้ได้เก็บไว้ที่ห้องแล้วดูห้องเหมือนกับหลุมอวกาศ
เสียดายพี่ดำมาไม่ได้วันนี้
อี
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 อีเลยอีเลย
ดู
ระหว่างที่รอแฟนผมแต่งหน้านะครับผมก็ เล่นเกมครับใช่ฮะ ปู่จงโนหนึ่งโอสูครับดูอิงมันดูมัน อีเด็กและในระหว่างนั้นเองครับผมก็ไปเจอโพสต์หนึ่งของพี่พีนะครับพี่ตะกัวรัตเผื่อใครไม่รู้นะก็แวะไปทักทายกันนะครับแล้วก็ให้ของแกนิดหนึ่งนะครับก็คือไอ้เงินยีที่ผมทำเองเนี่ยแหละพี่แกดูงงนะว่ามึงให้อะไรกูไอ้เงินยีไอ้สัตว์กูยีหน้าแม่
อิงเลสิตโอ้โห เสีย
กว่าแต่งหน้ากันเสร็จได้ครับผมรอนานจัดๆเลยบอกเลยคือจริงๆแล้วเราไปต่อแถวที่งานมาริยะก่อนแล้วนะครับก่อนที่จะมาฮัจิบังนะก็มันรอนานนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเรามากินข้าวก่อนดีกว่าและแน่นอนครับผมด้วยความซิมโคมี่ของผมไม่เข้าใครออกใครผมก็เลยเดินไปขอนางถ่ายรูปครับ
เฮ้ย
บอกเลยครับว่ามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็บุญหัวตายหานะฮะ
นั่น นั่น นั่นดูคนเรา
และดูครับดูความยาวของแถวมันฮะเชื่อไหมครับผมต่อแถวตรงนี้เกือบ2ชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าๆครับกว่าจะได้เข้างานนี้แบบโอ้ยนานมากประมาณบ่ายสองกว่าๆใครที่จะมางานโมริยะครั้งหน้านะครับก็เตรียมตัวไว้เลยครับมึงต่อแถวยาวแน่ๆแล้วก็ footage ต่อจากนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศในงานโมริยะล้วนๆเลยนะครับนะก็แทบไม่ได้ถ่ายเลยครับผมก็ต้องขอโทษด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะที่ไม่สามารถที่จะถ่ายบรรยากาศในงานโมริยะให้มันครบถ้วนได้นะครับ
อืมใช่
ติดเองได้ติดก่อนเลยครับจะได้ความไวครับ
ตอนนี้เป็นเวลาเพิ่งได้ตั๋วเข้างานมารุยะ
ตอนนี้จะไม่พูดมากทำเพจว่าเราจะเข้าเพราะกูจะเข้าเลย
วิ่งเข้าไปเลย วิ่งเข้าไปเลย
เคยสงสัยไหมครับว่าในงานบริยักษ์ที่32นี้มีแถวทั้งหมดกี่แถว
เป็นล้านเลย ครั้งแรกเข้างานมารุยะ
ครั้งแรก
เฮีย
เราจะเป็นครั้งสุด
ครั้งสุดท้ายไม่มาแล้วกูเหนื่อย
เออ ยังไม่เหนื่อยจริงเว้ย
ยังไม่เข้า
เปิดเจอเจ๊เลยเจ๊
ไหนเจ๊
เร็ว จะถ่าย
คนเขาจะเข้า
ทั้งสี่ตัว มานะ หนึ่งสอง
พี่เร็ว
อะไร
นู่นนะโอ้โห ต้นแตนอันเบอร์เลอร์ ทางนี้ต้องยืนทางนี้ใช่ไหม ใช่ใช่เนี่ยพี่เชนเอ้ยเนี่ยพี่เชนเอ้ย พี่แท็ก พี่แท็ก
ไม่รู้ว่าแต่กูควักทางแล้วไอ้สัสเอาไหม
ฮะ
เอาเปล่า
ก็ได้เอามาดิ ฮะ
ทางมึงอะ
ฝากไว้ก่อนถือกล้องอยู่
สองใบเลยนะแบมือ ตอนเป็น500ใบเนี่ยไม่นรกแล้ว ครับผม สาธุอ๋อนี่ริวนี่หว่า ขอบคุณครับ นี่ได้ละรวยละนี่ได้ละ รวยละ นี่ได้ละรวยละ
พี่ริว พี่ริว
ฮะ
ไม่ไหวแล้วผมต้องถ่ายให้
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ครับ พี่เอเขามางานไม่ได้เลยฝากพี่ ได้ครับ เดี๋ยวเครื่องนี้ถ่าย
โอ้อลังการ
กล้องซื้อให้
ช้อนโอ้ยช้อนเกิน ฮะ อ๋อ
กูสปอนตรงนี้ไหลเยี่ยมไม่ไปไหนละ
คือหลังจากที่เข้างานมริยากันแล้วนะครับพวกเราก็แทบจะไม่ได้ถ่ายคลิปกันเลยนะก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับพวกเราก็เดินไปเดินมาในงานมริยานะอาจจะมีเดินถ่ายรูปคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้เป็นประปรายนะก็ส่วนใหญ่ก็มีแค่นั้นนะครับเดินไปเดินมาถ่ายรูปมีแค่นั้นครับในงานมริยาผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับท้ายวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับรูปทุกอย่างในงานมริยาที่ผมถ่ายเก็บเอาไว้นะครับนะโอเคเพราะงั้นแล้วไปรับชมกันเลยครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ